กินเอาก่อน คือพวงใหญ่แท้
ปาด หูพวงนี่ไหม
นะ
เอาหันทางนั้นมาเออ
เนี่ย
นะ ปาดพี่น้อง
พวงใหญ่ขนาดเลย ลึกนะ
อืม โอ้ ใส่เดือน สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
ได้เวลาขุดมันเทศแล้วจ้า มาเด้อบัดนี้เตรียมขุดมันเทศเอาไปขายอู้เป็นพวงเลย เดี๋ยวจะเข้า ยามบุญเลย บุญเดือนเก้า ของเขาประดับดิน ประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะ ติ๊กสิขุดมันไปเลาะขายจ้ะบัดนี้ ก่อนหน้าบ่าวเคน ตัดเครือ ลือเอาเครือเพิ่นออกไปกองไว้พุ่นละเดี๋ยวสติ๊กสิไปแต่งยอดเพิ่นเพื่อมาปลูกใหม่จ้ะ มีสองสีมีสีม่วงกับสีเหลืองหรือสีส้ม อันนี้สติ๊กเอาผักอีตู่กับ ดอกดาวเรืองมาปลูก ขุดมาอ้อมหมดเลยเด้อจ้ะขุดเป็นกองเป็นกองไว้ปุ๊ ปุ๊ปุ๊เริ่มจากพุดเลยเลาะมาเลาะมาเป็นกองเป็นกอง โอ้บ่าวเคน
โอ้ ฮักจะซื้อนี่ ยาวเฮ้ยนี่
เอาขึ้นมา
โอ้ขึ้นอีกสักที พอแหละ สีม่วงตัวนี้
สีม่วง
ที่ใดสิจ๊ะ
จักที่ใส่หัว มีแต่หากบอกเงานี่
แน่นแท้
โอ้ บ่ใหญ่ บ่สู่สี
สีเหลือง
บ่สู่สีเหลืองเนาะ ใส่เดือนคุมหลายเอาพี่น้องเอ้ย อ่ะ เอามากองกันไว้พี่ มาง่ายกองขึ้นกองขึ้นเดี๋ยวเราค่อยเก็บใส่กระมังไปชั่งเธอเดียวว่าได้สิได้จักโล สีม่วง แยกแต่สีม่วง
นี่สีเหลืองฮะ
ค่อยมันสิขาดจากกันฮะดิ นะฟาดเป็นพวงอยู่พุ่นนะ รุดเบิด โอ้ยพุ่นนะเอามารวมกันด้วยค่ะ โอ้
เอานี่
ดกขนาดเลยพวก
เหลืองตัวนี้เอ้าเดี๋ยวตรงนี้ก่อน นี่
เป็นซ้อนเนาะเป็นพวงเป็นพวงอยู่ นะ
เขียนไว้ได้ นี่ มาเดี๋ยวก่อน
เปิด กองไว้
ขึ้นมา นี่
อืมนี่ก็เป็นพวงอยู่ พุ่นพุ่น สี่ห้าหัวอันนี้บดกปันใด อันนี้เบาเคนถอนขึ้นก่อนหน้าแล้วผูกพี่น้อง เป็นพวงอยู่
นี่เด็กขึ้นไปจังสี นี่หัวมันล่ะ
มีเลย อันเด็ก
นี่ ยาวแบบ นี้แท้ แห้งอยู่เดียวไผ่เดียวมาแห้งไงเนาะ
อืม
นี่ เป็นอยู่นี่ดิ เป็นช่วง
แม่คุณเนาะ เป็นพวง
ครับ กินเอาก่อน คือพวงใหญ่แท้
ปาด
นี่นะ
พวงนี่ไหม เอาหันทางนั้นมาเออคุณเนาะ ปาดพี่น้อง
พวงใหญ่ขนาดเลย ลึกนะ
อืม รูปดินออกนี่
ดีจ้ะ โอ้
หัวใหญ่หัวใหญ่
หัวใหญ่หัวใหญ่ อืม
คุณบอกเคนไปง่ายตัวพูดดู
พวง จะได้ยังผมหมดดิ
อันนึงอันนึง
โอ้
นะ
โอ้ยหลุด สีแดงหัวหายไปไสนี่
หายไปแล้วถึกซับแล้วขยะ เขาขุดแบบนี้แล้วเลยเดี๋ยวเราจะมายกล่องจะขุดขุดขุดยกล่องเพื่อปลูกใหม่ นี่ มันจะอยู่เป็นจุดๆไปแล้วก่อนหน้าพากันขุดเลย เห็นดิ เดี๋ยวเอากระมังมาใส่ไปนี่นี่จ้ะ สวยดอกไม้ เด็ก มันจะกองเป็นจุดๆแบบนี้
แต่เป็นสีม่วงเนาะ
ก่อน ทางนี้จะเป็นสีม่วงนี่ก่อนหน้าสิยกร่องไว้แบบนี้แล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิเอามาปลูกใหม่นี่ดิเลาะไปนี่ ขุดยกร่องยกร่องไปเลยชุดนี้ค่ะสาวติ๊กบ่ได้ยกร่องเพราะสาวติ๊กคิดว่ามันเป็นดินพึ่งถมใหม่สาวติ๊กพึ่งสั่งดินมาลงใหม่ ติ๊กก็เลยว่าโอ้ยบ่ยกร่องก็ได้มั้งนี่บ่ได้ยกร่องเลยแต่ผลปรากฏว่าหัวมันบ่ค่อยใหญ่ บัดนี้สิยกร่องจ้ะนี่ยกร่องโดยการขุดเองนี่แหละทำเป็นร่องเป็นร่องขึ้นแบบนี้พรวนดินพรวนลึกๆเลยแล้วก็ขุดเป็นคันคูขึ้นแล้วค่อยมาปลูกใหม่ ถ้าปลูกตอนนี้มันประมาณมื้อในวันที่สามสิบเนาะ วันที่สามสิบมื้อนี้ค่ะเราก็ไปขุดอีกทีกะสามสิบพฤศจิกามันครบสามเดือนหรือก่อนจักสองเดือนครึ่งก็ว่าไป เพราะว่าขวบมันเทศญี่ปุ่นนี่มันต้องสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนนะบอกเคนเนาะ
ใช่ไม่เกินนี้
มัน บอกเคนเอาแต่หัวบ่เอาอันเนี้ยเขาจะได้ชั่งได้เลย บ่เอาเครือ เฮาถ้าขุดเกินอายุเกินนี่แหละมันสิเป็นแมง มีพี่น้องบอกว่าโอเคสติ๊กต้องไปขุดช่วงมันเบิดหน้าฝนพูดมันจังแซบ บ่ได้จ้ะถ้าเกินสองเดือนครึ่งสามเดือนแล้วมันเป็นแมง
มันก็คือมันบ้านเราเลยเนาะ
มันบ่คือมันไทยเฮาเด้อจ้ะอันนี้มันมันมันญี่ปุ่น
อายุ อายุมันได้แค่ซ้ำนี้
สายพันธุ์เพิ่นมันญี่ปุ่นอันนี้ แรกๆก็มีคนสั่งมาในเพจ เพิ่นซื้อยอดมาแต่เพิ่นก็แบ่งให้ ยอดละบาทห้าสิบเด้อตะกี้ค่ะเพิ่นซื้อมาค่ะ
สมัยแรกๆเนาะ
พอมันแตกยอดแล้วก็มาแบ่งกันจ้ะ
สมัยแรกๆ
สั่งพันธุ์มาได้บ่แม่นพันธุ์ไทยบ้านเฮาได้เลย
มือนี้เต็มพักเต็มหมดแล้ว
เออเดี๋ยวนี้บืดแล้วเดี๋ยวสติ๊กเอาไปใบเหี่ยวบ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยเอาลงไปแช่น้ำ
ไม่หลายอยู่ดอกฟอง
ยังเต็มอยู่กับมังนี่เนาะ
โอ้ เต็มอยู่สีม่วงแต่เอาหมดแต่บ่พอใส่
เออ เลือกเอารถน้อยๆกับบ่เคน เดี๋ยวเราก็ไปแยก
มันต้องทิ้งนะ
เออ โยนถิ่มอันนั้นน่ะถ้ามันหล่นลงน้ำบุนี่
งั้นมันก็ เกิด มันเกิดได้
มันเกิดแล้วมันก็บ่เป็นหัว
มันเคนเดี๋ยวเครื่องตัดหญ้ามาวิ่งดู จะได้ปลูกชุดใหม่
ลงแถวนี้นำเนาะบ่เคนเนาะ
เออ
ลงอีกลงนึง
ลงสั่งท่าน ข้างล่างบ่เป็นก็อย่ามันดอกหาไว้กันดิ
เป็นถ้าเราขุดลงแบบนี้ค่ะ ปนดินขึ้นมาจักหน่อยค่ะ หรือว่าปลูกไว้เอาแนวเนาะ
ไปเอาแนวเอาพันธุ์
หัวมันก็ปลูกเอาได้ด้วยจ้ะแนวแต่บ่าวเคนสาวติ๊กทำบ่มักมัก มักปลูกในเครือมันมากกว่า เพราะว่าปลูกหัวมันทำไมจะเป็นแมงเพิ่นว่า นี่ดิ อ่ะเดี๋ยวสิไปซอยกันเก็บก่อนจะเดี๋ยวมาเบิ่งกันสองสีเลยแยกสีนะบอกเคนเนาะ
แยกสี
เดี๋ยวไปเอาถังมาเพิ่มอีก สองกระมังเต็มเต็ม มันม่วงก็ได้กระมังนึงสีม่วงสีนี่ฮะล้นต้องเอามาใส่ในกระมังนี้นำ โอเคยังบ่เด็ด
สีนี้ สีนี้หัวงามอยู่
ตัวนี้เด็ดแล้ว
เด็ดบ่ไหวมันสิหล่นมันสิแทะไปบ่ได้
เนาะ
หัวเหลืองงาม
จักเมนจักรูเนาะ
นี่เพราะว่ามันหลาย หัวเหลือง
ช่างก่อนว่าได้จักรู อยากรู้ปริมาณคือกันว่าได้จักรูแล้ว
<laughs> สุดแล้วอยู่แล้ว
ฮอดอยู่บ่จักสาวรวมกันเนาะ ฮอดอยู่บ่
ประมาณนี้
ไม่รู้ ลองชั่งมึงก่อนบ่อยากรู้
ประมาณนี้แหละ
ประมาณสาว
ยูทูบเบอร์นี่แหละอืม
อืม เดี๋ยวลองชั่งมึงก่อน
มายี่สิบโล
เอาบัดนี้ลาพี่น้องเราเบาเคนเฮากะ
เนาะ
ขุด
ให้ลองเบิ่งอยู่
นั่นแหละเดี๋ยวจะพากันไปชั่งว่าได้จักโล
ครับผมเอาครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า เดี๋ยวก็จะพากันยกล่องคันคูแล้วก็ไปตัดยอดที่ถอนออก เพื่อมาปลูกใหม่